วันดีคืนดี มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในบริษัท แล้วมาบอกว่าหนูอยากทำงานที่นี่ เราก็แปลกใจมาก เอ้ยอยากทำงานที่นี่ทำอะไร
สวัสดีค่ะ ชื่ออันนานะคะ ชนิดาภาโพลิสกุลค่ะ ทำงานอยู่ที่ร้าน BNPCuisine ตำแหน่งเชฟครัวยุโรปค่ะ เป็นคนกรุงเทพค่ะ อยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ แล้วก็เรียนทางด้านอาหารมาตลอด จบม.ปลายวิชาคหกรรมค่ะ ศึกษาต่อปริญญาตรีที่ม.รัตนบัณฑิต วิชาการจัดการครัวและศิลปะการประกอบอาหารค่ะ
จบครัวมา เราก็เลย อ้าว มา มาลองดู พอมาทำปุ๊บ ก็มีความสามารถนะครับ ทำงานได้ในหลายด้านตามที่เรียนมา
พี่ก๊อฟบอกว่ายังไม่เคยมีครัวยุโรปมาก่อน อยากให้เราได้มาลองเปิดครัวไปด้วยกัน เหมือนการเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันเลยค่ะ ทำอาหารในแผนกของครัวยุโรปค่ะ มีสเต็ก สปาเกตตี้ ซุปค่ะ พี่ก๊อฟก็จะช่วยดูแลทั้งสูตร ทั้งรสชาติ ทั้งเครื่องปรุงต่างๆ พี่ก๊อฟเป็นคนพาไปซื้อ เป็นคนช่วยปรับปรุงสูตร จนได้รสชาติอาหารทุกวันนี้ค่ะ การปรึกษาการทำงานก็คือจะมีพี่ก๊อฟที่เข้ามาช่วยดูแลเรื่องรสชาติอาหาร คอยมาชิมว่ารสชาติอันนี้ผ่านไหม ควรปรับปรุงตรงไหน
Medium rare แล้วนี่แห้งเงี้ย เขาจ่ายหัวเป็นพันนะแอนนา
ค่ะ
เห็นมามันแห้งอ่ะ
เดี๋ยวไป
ไปเอามาใหม่เลยไปเดี๋ยวนี้เลย กี่นาทีได้
ห้านาทีค่ะ
ห้านาทีแน่นะ หนังต้องได้นะข้างนอกอ่ะ อ่า อันนี้โอเคของจริง อันนี้ของจริง โอเค อันนี้ดี
ค่ะ
medium rare แบบนี้นะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นไฟกระทะความร้อนต้องได้
ค่ะ
กลับแค่สองทีด้านหนึ่งเสร็จปุ๊บอีกด้านหนึ่งกลับนะมันจะได้ไม่แห้งดูเห็นไหมมันฉ่ำกดไปมีน้ำเข้าใจตรงกันสามรอบถ้ารอบนี้มาไม่ได้อีกโดน
สอนอะไรไปก็ทำตามสูตรครับ ทั้งที่เคยเรียนมาก็ตามเนี่ย ก็มีการบอกเหมือนกันว่าหนู หนูเรียนมาแบบนี้ หนูทำมาแบบนี้ ของจริงเป็นแบบไหน ที่เรียนมาเป็นแบบไหน เรามาปรับใช้และประยุกต์กัน
เจ้านายเข้าใจลูกน้องค่ะ เจ้านายลงมือทำด้วยตัวเองทุกอย่าง ลงมาทำกับลูกน้อง ไม่ได้แบบให้ลูกน้องทำอยู่คนเดียว เจ้านายมาช่วยดูความผิดพลาดทุกอย่าง จนงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
ไป
ข้อหนึ่งที่เรารับ เขา รักครอบครัวมาก แม่เขาเสียเขาก็ต้องดูแลน้องเขาเอง แล้วเขาก็ดูแลครอบครัวเขาได้เป็นอย่างดี หมายถึงพยายามเอาใจใส่กับงานที่ทำแล้วก็ไปเลี้ยงดูครอบครัวของเขา ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยคนแบบนี้ดี มีความตั้งใจและมีความรับผิดชอบ
ความรู้สึกของหนูก็คืออยากจะเอาความรู้ที่มีพัฒนาตัวเองจากที่ทำงานมาจนถึงวันนี้นะคะ ก็อยากจะทำงานให้จนตัวเองสามารถทำอาหารได้อร่อย มีรสชาติเป็นมาตรฐาน เพื่อที่จะไปเปิดร้านของตัวเองในอนาคตค่ะ